พร้อมหรือยังคะแฟนๆวอลเลย์บอลพร้อมลุยพร้อมเชียร์สดกันหรือยังคะวันนี้แอดจะมาบอกช่องทางการถ่ายทอดสดนะคะกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะทุกคนและบอกตารางการแข่งขันวันเวลาที่ชัดเจนนะคะย้ำนะคะตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าให้แฟนๆวอลเลย์บอลจดไว้ในปฏิทินมือถือหรือว่าตั้งนาฬิกาปลุกนะคะตามวันและเวลาก่อนแข่งสัก 5 นาทีค่ะเรื่องนี้แนะนำเลยแอดก็ทำณเวลานี้นะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราครบทีมแล้วนะคะพูดได้เลยว่าครบทีมแล้วสาวเพียวและสาวบิ๋มเพิ่งเดินทางไปสมทบเมื่อวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นณเวลานี้ผู้เล่นตัวหลักของเราในแคมป์ทีมชาติมีครบเลยนะคะขาดเพียงกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ที่ณเวลานี้กัปตันคนใหม่ได้รับหน้าที่แทนนั่นก็คือสาวเปียนุชแป้นน้อยค่ะลิเบโร่ของเรารายการซีเกมครั้งนี้นะคะถือเป็นรายการอุ่นเครื่องของทัพนักตบลูกยางสาวไทยเพื่อจะเดินทางไปสู่รายการใหญ่ในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นั่นคือ VNL หรือ วอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะทางแคมป์ทีมชาติที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะได้เข้าแคมป์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นวิภาวีศศิภาพรจันทวิสูตรรวมไปถึงทิชากรบุญเลิศนะคะสาวไดมอนด์ฟูดก็เข้ารวมทัพรวมทีมกับแคมป์ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วซีเกมนี้ทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยนะคะก็หวังแชมป์หวังคว้าเหรียญทองนะคะเป็นเหรียญที่14ติดต่อกันและเป็นเหรียญทองที่16ในกีฬาวอลเลย์บอลหญิงค่ะตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะคะจะเริ่มต้นขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะวันที่9พฤษภาคมวันอังคารที่9พฤษภาคม 2566 นะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยประเดิมนัดแรกพบอินโดนีเซียวันพรุ่งนี้แฟนๆวอลเลย์บอลน่าจะได้ดูกันหลายคนนะคะเพราะว่าถ่ายทอดสดนัดแรกเวลา 17 นาฬิกาตรงหรือว่า 5 โมงเย็นค่ะทุกคนและนัดที่2นะคะวันรุ่งขึ้นเลยค่ะวันพุธที่10พฤษภาคม 2566 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะพบกับเมียนมานะคะนัดนี้แมตช์นี้น่าสนใจนะคะไทยพบกับเมียนมาถือว่า เป็นทีมใหม่ที่เราจะดวลกันค่ะไทยพบกับเมียนมาวันพุธที่10นะคะถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.หรือว่าบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะและต่อเลยค่ะวันพฤหัสบดีที่11พฤษภาคม 2516 นะคะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะพบกับมาเลเซียค่ะถ่ายทอดสดเวลา 14:30 น.ตรงค่ะดังนั้นนะคะวันอังคารที่9คือวันพรุ่งนี้วันที่9ไทยอินโด 5 โมงเย็นวันที่10ไทยพม่าบ่าย 2 โมงครึ่งวันที่11ไทยมาเลก็บ่าย 2 โมงครึ่งค่ะวันที่12เราพัก1วันนะคะและวันที่13วันเสาร์ที่13เราจะมาชิงรอบรองชนะเลิศนะคะไขว้สายกันระหว่างอันดับ1ของกลุ่ม A จะเจออันดับ2ของกลุ่ม B อันดับ 1 ของกลุ่ม B จะไขว้สายเจออันดับ 2 ของกลุ่ม A นะคะ ผู้ชนะของแต่ละกลุ่มนะคะ จะเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ 14 ส่วนผู้แพ้ของแต่ละกลุ่มก็จะชิงอันดับที่ 3 และอันดับที่ 4 ค่ะ ช่องทางการถ่ายทอดสดในการแข่งขันมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 ณ ประเทศกัมพูชานะคะ จะถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง 5 ช่อง 9 ช่อง NBT นะคะ แต่ถ้าพูดตามตรงนะคะ แอดแนะนำให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชัน True ID ค่ะทุกคน เพราะว่าทางทีวีจะถ่ายทอดสดแบบหมุนเวียนกันนะคะ ตารางเวลาก็ยังไม่ชัดเจนนะ ว่าแต่ละวันเนี่ย แต่ละช่องจะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดกับกีฬาประเภทไหน ซึ่งทาง True ID จะค่อนข้างมั่นใจกว่าว่าจะถ่ายทอดสดทัพนักตบลูกยางสาวไทยแน่ๆนะคะ อันนี้พูดเลยแอป True ID หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ True ID นะ แล้วทุกคนก็สมัครสมาชิกเข้าไปนะคะ สมัครแบบไม่ต้องเสียเงินนะคะ ทุกคนเป็นการเหมือนเข้าสู่ระบบเท่านั้น พอเข้าไปแล้วเราจะเห็นโลโก้ที่เขียนว่า ซีเกม เราก็กดเข้าไปใน ซีเกม คำนั้นนะคะ ตามวันเวลาที่แอดได้แจ้งไปที่ทุกคนได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะแข่งเวลานี้นะ 5 โมงเย็นบ่าย 2 โมงครึ่งและบ่าย 2 โมงครึ่งนะ ก็กดเข้าไปในซีเกม และในซีเกมปุ๊บจะมีหัวข้อข้างบนค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นให้เลยว่า ตอนนี้มีการถ่ายทอดสดอะไรอยู่ และตารางการถ่ายทอดสดของวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ รวมไปถึงการสรุปเหรียญด้วยนะคะว่าแต่ละประเทศได้เหรียญไปแล้วกี่เหรียญค่ะ แนะนำนะคะแอปพลิเคชัน True ID ค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอสรุปตารางเวลาการแข่งขันของนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 นี้ อีกครั้งนั่นก็คือจะเริ่มต้นขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนวันอังคารที่ 9 พฤษภาคม 2516 ไทยประเดิมนัดแรกพบอินโดนีเซีย ถ่ายทอดสดเวลา 17 นาฬิกาตรงนะคะ หรือว่า 5 โมงเย็น ต่อเลยวันรุ่งขึ้นวันพุธที่ 10 ไทยพบเมียนมาค่ะ ถ่ายทอดสดเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ และวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม ไทยพบกับมาเลเซียบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ และเราก็จะชิงกันอีกทีนะคะ รอบรองวันที่ 13 และวันที่ 14 แอดจะมาบอกนะคะ จะมาย้ำทุกคนเรื่อยๆ ทั้งในเพจ Facebook ด้วยนะคะ และก็ทางช่องทาง YouTube นี้ด้วย เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดจริงๆนะคะ แต่ที่แน่ๆ อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุก แอดพูดเลย <laughs> ตั้งปฏิทินไว้นะคะ ในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละใกล้ตัวที่สุดซีเกมครั้งนี้น่าจะมันมากๆนะคะ แอดรู้เลยว่ามันมากจริงๆ เพราะเราได้ดวลกับทีมใหม่ๆด้วยนะคะ รวมถึงทีมเจ้าภาพที่แข่งกับอีกสายหนึ่งด้วย คือทั้งเมียนมาทั้งกัมพูชาน่าสนใจนะคะ เราได้ดวลกับเมียนมานะคะ ในกลุ่ม A ส่วนกลุ่ม B ได้ดวลกับกัมพูชา และที่สำคัญไม่รู้จะเรียกว่ามันจะสนุกยิ่งขึ้นได้ไหมนะคะ เพราะว่าระบบ challenge นะคะ ถ้าเราเห็นในวอลเลย์บอลชาย จะมีระบบ challenge ไม่ครบทุกแบบอะเช่น จะไม่มีการดู touch block ด้วยนะคะ หรือ net fault ถ้าจำไม่ผิด ก็คือจะไม่มีนะคะทุกคนก็ต้องรอดูในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวันพรุ่งนี้ว่า ระบบจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหม จะมีอะไรหายไป หรือจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก รอลุ้นวันต่อวันเลยค่ะทุกคนอ่ะ อย่าลืมจดนะคะ จดไว้เลยนะ และเรามารอลุ้น รอชม รอเชียร์ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการประเดิมนัดแรกวันพรุ่งนี้วันที่ 9 กันด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปนะคะ และให้กำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกซีเกมครั้งที่ 32 ณ ประเทศกัมพูชา ป้องกันแชมป์ให้ได้ค่ะ